สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้มาต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ คลิปที่แล้วเราเรียนรู้การใช้งานสไลด์เพื่อจะมาสร้างเมนูสรุปคะแนนตรงนี้ขึ้นมาแล้วนะคะ เวลามีคนทำแบบทดสอบไปมันก็จะแจ้งเวลาแจ้ง ไอ ดี แจ้งชื่อสกุลแล้วก็สรุปคะแนนให้นะคะ เมนูนี้มีประโยชน์ยังไง เวลามีคนมาทำแบบทดสอบมาดูคนอื่นเขาได้คะแนนเยอะเราก็อยากได้เยอะด้วยจริงไหม <laughs> ก็พยายามทำคิดว่าน่าจะมีประโยชน์นะเมนูนี้ต่อไปมาสร้างเมนูที่สามค่ะ หลังจากที่ทำแบบทดสอบเสร็จแล้วยังไม่รู้เลยว่าข้อหนึ่งตัวเองทำถูกหรือเปล่า ข้อสองทำถูกไหม ข้อสามทำถูกหรือเปล่านะคะ ยังเหลือเมนูนี้นะคะ มา ขั้นตอนแรกเราจะไปสร้างแบบฟอร์ม อ่า เป็นฐานข้อมูลไว้ก่อน เพื่อความรวดเร็วฉันสร้างไปเรียบร้อยนะคะ ตารางนี้ก็คือชื่อว่าตาราง search แล้วก็ออกแบบอย่างนี้ ตัวแรกคนเข้ามาที่เมนูนี้จะให้กรอก ไอ ดี ลงไป ไอ ดี ก็คือมาจากไหนมาจากเมนูแรกที่เราทำแบบทดสอบนะคะ เวลาเราทำแบบทดสอบเห็นไหมจะมี ไอ ดี ตรงนี้ขึ้นมาให้นะ เราก็จะจำ ไอ ดี ตัวนี้เพื่อที่จะไปเปิดดูนะว่าข้อสอบข้อที่หนึ่งเราทำถูกหรือไม่ถูก คือไม่อยากให้คนอื่นรู้ด้วยว่าตัวเองถูกข้อไหนผิดข้อไหนนะคะ อ่ะ มา ยู ไอ ดี กรอก ไอ ดี เสร็จแล้วมันก็จะปรากฏชื่อขึ้นมา ปรากฏว่าข้อหนึ่งคุณตอบอะไร แล้วคำตอบที่ถูกคืออะไร ข้อสองคำตอบที่ถูกอ่าคำตอบที่คุณเลือกตอบคืออะไร แล้วก็เฉลยข้อสอง คำตอบข้อสามที่คุณเลือกตอบ แล้วก็เฉลยข้อสาม หลังจากนั้นก็จะเป็นเมนูสรุปผลนะคะ คิดว่าจะออกออกแบบมาอย่างนี้แหละ อ่ะ หลังจากเสร็จแล้วเราก็กลับมาที่ appsheet ของเรานะคะ เรามาเพิ่มตาราง search ขึ้นมา Add new table ค่ะ ไปที่ select source multiple choice แล้วก็มาที่ตาราง search นะคะ Add this table ดึงตาราง search ที่สร้างขึ้นมาเมื่อกี้เพื่อที่จะจัดการข้อมูลนะคะ อ่า มาแล้วมาที่ view column ค่ะ ไปที่ view column เสร็จแล้วมาจัดการประเภทของข้อมูลนะคะ อ่า อันนี้ถูกต้อง ทีนี้มาตรง ไอ ดี ที่ฉันจะอ้างอิง ไอ ดี แต่ทว่านี่ ไอ ดี มันชอบมีสูตรตัวนี้มาให้ appsheet สร้างให้โดยเฉพาะลบเลย เราจะไม่ใช้เพราะเราจะไปอ้างอิงมาจากตาราง test ตารางที่หนึ่งนะคะ มาหลังจากนั้นเราก็จะมาเช็ค อ่า อันนี้ถูกหมดแล้ว ถูกหมดแล้วนะ โอเค เราจะมาที่ชื่อของคุณ เราจะเพิ่มสูตรแล้วนะ กดเท่ากับ อ่าฉันเตรียมสูตรไปละ วางลงไป อ่ะ ยังไงบ้าง Lookup ให้มองไปที่คอลัมน์ที่มีชื่อว่า คอลัมน์นี้ ยู ไอ ดี คัดลอกคอลัมน์นี้มา ให้มองไปที่คอลัมน์นี้ค่ะ ยู ไอ ดี อ่านข้อมูลที่คอลัมน์ ยู ไอ ดี โดยต้องไปอ้างอิงกับ ไอ ดี ที่มีในตาราง test และคอลัมน์ ไอ ดี ถ้ามันถูกต้องก็ให้ดึงชื่อสกุลมานะคะ นี่ คุณอ่านข้อมูลให้ให้มองไปที่ตาราง your ไอ ดี ถ้ามันตรงกับที่อยู่ในตาราง test แล้วก็คอลัมน์ ไอ ดี ให้ดึงชื่อกับสกุลมานะคะ อ่ะ ถูกต้องละ เซฟค่ะ อ่า เสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาลองดูการแสดงผลเนาะ ข้ออื่นเก็บค้างไว้ก่อนนะ เรามาลองดูการแสดงผลก่อน เซฟ ไปที่ ยู เอ็กซ์ เอ่อ Add New View ค่ะ ทำหน้าต่างใหม่ขึ้นมา ดูผลหน่อย เช็คคะแนน เช็คคะแนน อ่า มาจากตารางไหน ตาราง search ค่ะ เป็นแบบฟอร์มนะ นี่ไง ยู ไอ ดี ไปเอาลอง ไอ ดี มา มากรอกนะ นี่ ไอ ดี คนนี้ ลอง ไอ ดี คนนี้มากรอกดูสิ copy เอาวางลงไป enter อ่า ชื่อของนี้ คนนี้คือคนดีค่ะ นี่ วิธีการทำงานของเขา เห็นไหม ที่เราทำงานใน Data เมื่อกี้ สูตรเราบอกว่าถ้าเกิดว่า ไอ ดี ตรงกันก็ให้ดึงชื่อมา เห็นไหมคะ เขาจะดึงชื่อคนดีมา หลังจากนั้นคุณก็กรอกสูตรไปให้หมดเลยค่ะ อันนี้ก็เหมือนกัน จัดการสูตรเลย Ctrl C ให้ไปดู เอ่อ ไม่ใช่ตรงนี้ไม่ใช่ chosen ไอ ดี นะ อืม เอาสูตรนี้มาดีกว่า จะได้แก้ไม่ ไม่กี่อย่าง เอามาวางไว้ตรงนี้ก่อน จะได้คัดลอกงาน และก็มาที่นี่ อ่ะ ให้ไปดูที่ ยู ไอ ดี ตาราง ถ้าตาราง test แล้ว ไอ ดี ตรงกันให้ไปดึงตัวที่สองค่ะ ตัวที่สองตัวนี้คือให้ไปดึงตัวนี้มา นี่ คำตอบตัวนี้มา Ctrl C และก็วางลงไป เซฟ อ่ะ มั่นใจว่าถูกเซฟเลย ต่อไปตัวที่สาม สูตรนี้มา อ่าเปลี่ยนตรงไหนตัวนี้ไปไม่ไปดึงตัวที่สามไปดึงเฉลยมา เมื่อกี้ได้คำถามแล้วก็ไปเฉลย Ctrl C ไปดึงเฉลยมา วางมันลงไป ต่อไปไปดึงคำถามข้อที่สองมา Ctrl C Ctrl V วาง คำถามข้อที่สอง ที่ไม่พิมพ์เองเพราะว่าเดี๋ยวมันพิมพ์ตกพิมพ์ตกสูตรมันก็ผิดเลยมันไม่แสดงผลนะ อืม วาง เซฟมั่นใจว่าถูก ต่อไปเฉลยข้อสองค่ะ เราก็ทำให้ครบเลยนะคะ ตรงนี้ก็ทำให้เสร็จหมดเลย คีย์บอร์ดนี่ ตัวนี้ก็เป็นเฉลยข้อสามข้อสอง เฉลยข้อสอง ต่อไปข้อสามค่ะ ชื่อสกุลลบออก ข้อสาม ใส่ลงไป Ctrl V มันจะว่าถูกเซฟเลย ต่อไปข้อสี่ อ่าเฉลยข้อสาม ซื้อมาวาง เฉลยข้อสาม เฉลยข้อสาม คอลัมน์นี้นะคะ ชื่อสกุลออก Ctrl V วางลงไป ทีนี้ก็ คะแนนอ่าอันสุดท้ายคะแนน ปึ๊บ สูตรมา คะแนน เซฟ เซฟ โอ้ยเกือบลืมอธิบาย ย้อนกลับไปตรงเฉลยนะคะ นี่เฉลยตรงนี้นี่ เราต้องมาเติมตรงนี้นะ สูตรนะคะ สูตรให้กรอกตัวเฉลยที่ถูกลงไปนะคะ ข้อคอควายรักสะสมอาหารเนี้ย เติมเป็นข้อความนะคะ เติมเป็นข้อความว่าข้อความนี้มันให้แสดงผลแบบนี้ ไม่งั้นมันจะไม่แสดงผลในหน้าในหน้า search ของคุณนะ ใส่ข้อความนะคะ คุณจะถ้าเกิดว่าอยากจะอธิบายแต่ว่าข้อคอควายรากสะสมอาหารเพราะอะไรคุณก็สามารถพิมพ์เพิ่มลงไปในนี้ได้หมดเลยนะคะ ตรง expression เนี่ยเนี่ยตรงไหนที่เป็นข้อความนะอยากใส่เป็นข้อความเนี่ยตรงนี้ค่ะ สูตรตรงเฉลยนะคะต้องเพิ่มด้วยลืมลืมอธิบายตรงนี้ นี่ข้อคอควายนะคะ ตรงนี้เป็นข้อความนะถ้าในตารางเนี่ยถ้าเกิดว่าตอนแรกที่ฉันยังไม่ได้เพิ่มข้อความเนี่ยมันจะไม่กรอก สมมุติว่าคนที่หนึ่งเติมมาปุ๊บพอเขาคีย์มาตรงนี้มันจะว่างใช่ไหมคะ หลังจากที่ฉันเติมข้อความเหล่านี้มันก็จะขึ้นให้ว่าคำตอบที่ถูกมันต้องเป็นตัวนี้ ข้อสองคำตอบที่ถูกมันต้องเป็นตัวนี้ตัวนี้คำข้อสามคำตอบที่ถูกมันต้องเป็นตัวนี้ตัวนี้เห็นไหมคะฉันเพิ่มข้อความลงไปแล้ว ตรง expression นี้เอ้ยขอโทษตรง formula นะคะ เติมลงไปครบนะ โอเค หลังจากที่เราเพิ่มสูตรลงไปหมดแล้วนะคะ มันก็จะได้หน้านี้ขึ้นมาหน้าหนึ่งตรงเช็คคะแนน เราเอา ไอ ดี ไปใส่ อ่าลองเอา ไอ ดี ไปใส่นะ เอาของเด็กหญิงคนนี้แล้วกัน อัชราพรนะ Control C เอาของเด็กหญิงอัชราพรไปใส่สิ ใส่ ยู ไอ ดี ปุ๊บ กด Enter อ่า หลังจากนั้นนะคะ ข้อมูลในการก็คือชื่อ แล้วก็ข้อที่หนึ่งเด็กหญิงอัชราพรตอบอะไรมันก็จะขึ้นมาให้ เฉลยอะไร ข้อสองตอบอะไร ก็เฉลยอะไรก็จะมาให้ โอ้ ข้อนี้ลืม ตรงนี้เป็น enum ข้อมูลตรงนี้เป็น enum ส่วนข้อสองข้อมูลยังเป็น text ก็ต้องเลือกตรงนี้เป็น enum นะคะให้มันเหมือนกัน ข้อสามตรงนี้ก็เป็น enum เซฟค่ะ โอ้ ข้อสองข้อมูลเหล่านี้หาย ข้อมูลตรงนี้หาย ข้อมูล ข้อมูลตรงนี้ค่ะ นี่ มันไม่ดึงมา value ถ้าคุณอยากให้เป็นแถบคุณก็ทำให้เหมือนกัน แต่ว่าดิฉันเปลี่ยนใจ ไม่เอาเป็น enum ดีกว่า เอาเป็น text ธรรมดานี่แหละ ตึ๊บ ลบ อันนี้ก็ขอเป็น text แล้วกัน text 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 อันนี้ก็เป็น text อ่า save ค่ะ ลืม อันนี้ก็เป็น text อ้าอยู่ไหน ทำงานดึกๆแล้วเริ่มเออ โอเค ได้ละ อ่ะ เอาใหม่สิ ขอเป็น text นะคะ อ่ะ เด็กชายคนดี ดูดูชื่อเด็กชายคนดีปึ๊บ อ่า ก็จะปรากฏแบบนี้ขึ้นมา เห็นไหมคะ สรุปคะแนนคนดีได้สองคะแนน คนดีก็จะรู้ว่าข้อสามตัวเองตอบอะไรและเฉลยมันอะไร จะรู้ได้รู้ว่าถูกหรือผิด อ่า เรียบร้อยแล้วค่ะ อ่า ต่อจากนั้นนะคะ หลังจากที่เราได้หน้าเช็คคะแนนแล้ว สังเกตว่าเราจะเอา ไอ ดี มาใส่ใช่ไหม ทีนี้เราไม่อยากให้คนอื่นรู้ ไอ ดี ของเราด้วย เราก็ต้องกลับมาจัดการปิดบัง ไอ ดี เราซะนะคะ ไปที่ไหนเอ่ย เพราะว่ามันจะไปโชว์ ไอ ดี ตรงเนี้ย ตรงหน้าสรุปคะแนน เห็นไหมคะ อ่า ตรงหน้าสรุปคะแนนมันจะมี ไอ ดี โชว์หราอยู่เห็นไหม เราต้องไปเอาออกนะคะ เพราะฉะนั้นวิธีการก็ไปที่ Data ไปที่ตาราง Test นี่แหละค่ะ View Column เราจะต้องไปเปลี่ยนคีย์ไม่ให้ ไอ ดี เป็นหลัก เพราะ ไอ ดี เนี่ย เวลาเรานำเสนอในส่วนของสไลด์เนี่ย มันจะโชว์ทุกครั้งต่อให้เราไม่อยากโชว์ มันก็จะโชว์ ไอ ดี เพราะฉะนั้นเปลี่ยนใหม่เป็น time เลือกเป็น time ได้ คีย์หลักในตารางให้เป็นเวลา เพราะว่าเวลาเนี่ย เนื่องจากเป็น date time คือวันและวัน วันที่และเวลา ซึ่งรับรองได้ไม่มีซ้ำกันแน่นอน วินาทีแต่ละวินาทีไม่มีซ้ำกัน ดังนั้นเลือกเป็น time ได้ คีย์ต้องไม่ซ้ำกับใคร และเอาไปคำนวณได้ ไอ้ และเอาไปคำนวณไม่ได้ ถ้าจะเลือกคีย์เป็นชื่อสกุลปุ๊บ ชื่อสกุลก็จะซ้ำกันไม่ได้ ซึ่งคนไทยชื่อ ชื่อซ้ำกันเยอะแยะเลย ชื่อสกุลซ้ำกันเยอะแยะเลย เพราะฉะนั้นเลือกชื่อสกุลคงไม่เหมาะ ดิฉันเลือก time เป็นคีย์หลักนะคะ เซฟค่ะ เปลี่ยนนะ เปลี่ยน time เป็นคีย์หลัก หลังจากนั้นก็ไปดูที่เมนูสไลด์ที่เราเอามาโชว์ในส่วนของสรุปคะแนนนะคะ ไปที่สรุปผลตรงนี้และ view data เอ้ย ขอโทษ อืม ไปที่สรุปคะแนนตรงนี้นะคะ ไม่ใช่ View Data ตีสรุปขึ้นมาเสร็จแล้วไปเอาตรงนี้ออก นี่ ลบ ไอ ดี ตรงสไลด์คอลัมน์ตรงนี้ Custom ลบตรง ไอ ดี ออก ลบทุก อ่ะ มันก็จะไม่โชว์ ไอ ดี คอยดูนะ คลิกไปที่อัชราพรปุ๊บ เห็นไหม ไอ ดี ก็จะหายไป ก็จะมีเฉพาะเวลาชื่อสกุลและคะแนน รับรองไม่มีใครรู้ ไอ ดี เรา เราไปทำแบบทดสอบก็จะมีคนรู้อยู่คนเดียวคือตัวเรา นะคะ เราไปดูผลก็จะสามารถดูได้ โอ้ ดูเป็น เป็นความลับจังเลยเนาะ <laughs> เห็นไหมคะ เรียบร้อยค่ะ นะ อ่ะ นี่เป็นวิธีการใช้งานฟังก์ชัน เอ่อ Lookup นะคะ แล้วก็เป็นการประมาณว่าเหมือนเป็นการค้นหาข้อมูลในตารางของเราในแอปของเรานะคะ วันนี้ก็เก็บไว้แค่นี้ก่อน คลิปหน้าค่อยมาตัด จัดการให้มันสวยงามขึ้น คิดว่าน่าจะเอาประมาณนี้แหละ เมนูหลักๆเนาะ โอเคค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ เจอกันคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด กด Subscribe เพื่อติดตามกันต่อไปนะคะ วันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ